สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเหรียญครบ 100 ปีกรมทหารม้าที่ 1 รักษาพระองค์มาให้รับชมกันนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญชนิด 10 บาทค่ะ เป็นโลหะสองสีคือสีขาวและสีทอง ตัวเหรียญไม่ขัดเงา วงขอบนอกมีเฟืองจักรสลับเรียบ ส่วนขนาดของเส้นผ่านศูนย์กลางจะอยู่ที่ 26 มิลลิเมตร ทางด้านหน้าของเหรียญค่ะ จะมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ซึ่งจะผินพระพักตร์ไปทางเบื้องซ้าย ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมพล ทรงสายสะพายนพรัตนราชวราภรณ์และสายสร้อยแห่งเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์ อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ และจะมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ซึ่งจะผินพระพักตร์ไปทางเบื้องซ้ายเช่นกันค่ะ ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงสายสะพายเสนางคบดีแห่งเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันมีศักดิ์รามาธิบดี และสายสร้อยแห่งเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์ อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ค่ะ และภายในวงขอบเหรียญทางเบื้องซ้ายนะคะจะมีข้อความคำว่ารัชกาลที่ 6 และทางด้านขวาของวงขอบเหรียญค่ะจะมีข้อความคำว่ารัชกาลที่ 9 ทางด้านหลังของเหรียญนะคะ จะมีรูปเครื่องหมายราชการของกรมทหารม้าที่ 1 รักษาพระองค์ ภายในวงขอบเหรียญทางเบื้องบนก็จะมีข้อความคำว่า ครบ 100 ปีกรมทหารม้าที่ 1 รักษาพระองค์ ทางเบื้องล่างของวงขอบเหรียญค่ะ จะมีข้อความคำว่า 6 กุมภาพันธ์ 2550 ประเทศไทย ทางด้านซ้ายของวงขอบเหรียญก็จะมีข้อความตัวเลขบอกราคาว่า 10 บาท ซึ่งเป็นตัวเลขไทยค่ะ และทางด้านขวาของวงขอบเหรียญก็จะมีข้อความคำว่าบาท และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของเหรียญ10 บาท ครบ 100 ปีกรมทหารม้าที่ 1 รักษาพระองค์นะคะ และเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมีเหรียญอะไรมาให้รับชมกันอีก อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ